สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยไทยนะคะ โอ้แอดก็ติดปากคำว่าก้อก้อแล้ว มันติดปากจริงๆค่ะทุกคน รำคาญหูก็ทนฟังก็เด้อชัดไหมเนาะไม่ชัดก็ดูให้ชัดนะคะ ชุดเด็ดค่ะ ถือว่าเด็ดเลยนะคะ ชุดนี้เข้าสี่งวดติดเลยนะคะสี่งวดติดมาตั้งแต่งวดที่ ศูนย์เก้าสามหนึ่งสี่ ค่ะ ยังไม่หลุดนะคะ งวดนี้แอดเอามาให้ชมเชยค่ะ เอามาให้รับชมรับฟังกันเนาะ ทั่วประเทศ ให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณากันดูนะคะ เข้ามาสี่งวดติด แอดทำให้ดูงวดนี้เป็นงวดแรกนะคะ เผยโฉมงวดแรกจะเป็นยังไงนะคะ เอาไปพิจารณากันดูของงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ งวดที่ทุกคนจะรวย สิบสอง ล้าน ผู้โชคดีคนนั้นก็คือแอดมินเองนะคะ งวดวันที่ สิบหก นะคะ แอนให้ไปที่ สองเก้าสองหก สามเก้าสามหก สี่เก้าสี่หก นะคะ สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่ง แล้วก็สี่หนึ่งค่ะ โอ้ หวยสวยเลย มีอยู่ในตัวชุดวิน ชุดเลขวิ่งของเราทุกตัวนะคะ รวมทั้งเลขติดล่างเลขเด่นล่างด้วยนะคะ ก็ถือว่ามา โอ้ ใกล้เคียงกันหมดเลยนะคะ เลขแอดมาสายนี้หมดเลยนะคะ พวก สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ตัวประกบจะไม่เหมือนชุดแรกที่ทำนะคะ งวดที่ทำให้ดูชุดแรกๆเลยนะคะ ทุกคนเอาไปพิจารณาดูงวดงวดนี้ก็เข้า สามเก้า นะคะ เข้า สามเก้าเก้าสาม งวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ งวดที่ สามสิบ เข้า แปดห้า เข้า เก้าหก ค่ะ งวดนี้เข้าตัวกลับนะคะ เข้า หนึ่งเก้า นี่ ซื้อหวยไม่กลับตับแตกนะคะ พิจารณากันเอาเด้อ ใครไม่สนดับก็ไปเลยนะคะ ใครไม่สนดับเพราะไม่มีติดดับนะ เมื่อมีอยู่ ดับเราสายแข็งนะคะ หนึ่ง หนึ่งกับสองนะคะ ใครจะตัดดับออกก็พิจารณากันดูนะคะ ดับสายแข็งให้มาที่หนึ่งนะคะ ถ้าสมมุติว่าตัดหนึ่งออก ไม่เอาหนึ่งเลยนะคะ ก็จะ สามหนึ่งสี่หนึ่ง จะโดนตัดออกไปนะคะ โอ้กล้าตัดอยู่เลยหวยสวยนะคะสามหนึ่งสี่หนึ่ง แอดแอดไม่ตัดนะคะ แอดกลัวเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก็ถือว่าน้อยชุดแล้วนะคะน้อยชุดแล้วเพราะว่าเลขแอดก็มีอยู่แค่นี้แล้วค่ะแอดก็ไปแค่นี้ ถ้าหนึ่งสองมานี่ก็เลขพี่น้องเลยเนาะ งวดวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะก็เข้าไปที่เก้าสองนะคะเข้าไปที่เก้าสอง ชุดเด็ดชุดเด็ดชุดนี้เข้าสี่งวดติดแล้วค่ะเข้ามาสี่งวดติดแล้วนะคะ ซื้อหวยไม่กลับตับแตกเด้อ หกกับเก้าค่ะเป็นปัญหามากนะคะสำหรับคอหวยอย่างเราเพราะว่ากลับไปกลับมามันเยอะค่ะ ใครบอกอยากได้สามตัว สามตัวแอดยังไม่ได้ทำเลยค่ะงวดนี้ ตารางโอ้ยตารางหวยไทยมันไม่เด็ด หาเอาแถวพวกเล่นทั้งวันน่ะทุกคนเล่นทั้งวันฮานอยถูก แตกสามตัวชัวร์ค่ะ สามตัวแอดให้ในนั้นแหละ แอดว่ามันต้องมาละค่ะเยอะขนาดนั้น ในเล่นทั้งวันน่ะน่าสนใจค่ะสามตัวแล้วก็ชุด ทั้งชุดตัวเจาะแล้วก็ชุด จับตามองเลยค่ะชุดเล่นทั้งวันของวันที่สิบหกวันหวยออกนั่นค่ะ ไม่ชุดเล่นทั้งวันก็ชุดฮานอยนี่แหละค่ะยังไงก็ต้องมีสามตัวหวยไทยในนั้นค่ะ เพราะว่าทุกงวดที่ผ่านมาพวกนางก็จะเข้าไม่ชุดฮานอยก็ชุดเล่นทั้งวันแล้วก็ถ้าวันงวดไหนมีหวยลาวก็ไปเข้าชุดหวยลาวตลอดค่ะทุกรอบ ถ้าวันไหนหวยลาวกับหวยไทยตรงกันนางจะไปออกชุดหวยหวยลาวหมดเลยค่ะทั้งตัวเจาะสองตัวแล้วก็สามตัว แต่งวดนี้คงไม่มีเนาะเพราะว่าพรุ่งนี้ก็คงเป็นหวยลาวหวยลาวก็ทำแล้วค่ะหวยลาวเริ่มทำแล้วเดี๋ยวจะลงให้น่าจะเฮ้ยว่าจะลงวันนี้ก็ไม่น่าจะทันนะคะ เพราะแอดต้องเอากำลังเลขพวกนั้นมาวิเคราะห์อีกถ้าไม่วิเคราะห์ก็เดี๋ยวพลาดอีกค่ะ ต้องเอาเลขกำลังวันตอนกลางคืนมาวิเคราะห์อีก เอาไปดูกันนะคะเอาไปดูกันนะคะชุดชุดเด่น ก็จับตามองค่ะสามตัวก็จับตามองวันหวยออกเลยค่ะวันหวยออกของชุดแอดก็คงลงให้ตอนกลางคืนเหมือนเดิมนะคะชุดเล่นทั้งวันก็สังเกตชุดนั้นดูสามตัวนะคะสามตัวงวดนี้แอดว่าไม่หนีไกลนะคะเพราะว่าสามงวดที่ผ่านมานี่เรียงเก้าหมดเลยนะทุกคน แล้วช่วงนี้ตัวไหนหน้าที่ออกบ่อยๆแอดว่ามันไม่หนีจากพวกแปดศูนย์หก หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าหกอะไรเนี่ยค่ะที่ออกบ่อยๆช่วงเนี้ยหวยหุ้นหวยฮานอยเนี่ยค่ะ ที่แอดจับสามตัวได้แอดว่าไม่หนีจากพวกนี้ค่ะ พวกที่ออกบ่อยๆนี่ห้าหกสามนี่ก็น่าสนใจค่ะห้าหกสาม ห้าหกสาม สองหกสาม สามสี่หก สามสี่เก้านี่ก็น่าสนใจ สำหรับสามตัวนะคะ มันจะชอบมาแนวแนวนี้กันหมดนะคะ ทั้งอาทิตย์ ทุกคนลองสังเกตหวยเอานะคะ เพราะว่าหวยสามตัวแอดจะไม่หนีจากตัวเดิมมากเท่าไหร่นะคะนอกจากสามตัวในตารางแอดถึงจะ มาจับใหม่ให้อีกรอบนะคะก็ต้องรอดูตารางของวันหวยออกแล้วล่ะค่ะตารางพวกหวยเนี่ยมันจะแม่นกว่าตารางหวยไทยค่ะตารางหวยไทยแอดต้องจับให้แค่แปดคู่จะเอาอยู่บ่ เอาตารางหวยไทยไหมถ้าเอาตารางหวยไทยก็เม้นมาได้นะคะถ้าไม่เอาก็รอหนุนแหละเล่นทั้งวันเลยค่ะเพราะเล่นทั้งวันเจ๋งสุดแหละสำหรับสามตัวนะคะนางคุมหมดเลยค่ะ สองเก้าสองหกสามเก้าสามหกสี่เก้าสี่หกนะคะสองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์สองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งนะคะเอาไปพิจารณากันดูสำหรับหวยไทยงวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์นะคะสิบหกกุมภาพันธ์จากสถิติแล้วก็ไม่หนีจาก จากสถิติเหรอ สิบหกกุมภาพันธ์ อ้าวแล้วทำไมแอดไม่มีสิบหกกุมภาพันธ์วะ เอาหวยออกวันที่สิบเจ็ดหรือเปล่าทุกคนทำไมในใบนี้ของแอดมันเป็นวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ ฮะ หนึ่งกุมภาพันธ์ ในใบนี้ของปีหกห้าของแอดมันเป็นวันที่เอ่อออกวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์เนาะ ออกห้าเก้าเจ็ดห้าเจ็ดหวย หวยมาสูงเท่าล่ะ หกเจ็ดเก้าเจ็ดนี่ก็ออกบ่อยนะ เล่นกันทุกวันเลยมาทุกวันเลยค่ะ เอาเอาไปพิจารณานะคะชุดนี้เอามาให้เชยชมเป็นชมเชย เอามาให้ชมเป็นงวดแรกนะคะงวดแรก งวดแรกที่ปล่อยนะคะปล่อยลงสนาม ไม่รู้จะเป็นยังไงล่ะค่ะเอาไปพิจารณากันดู สี่งวดที่ผ่านมาผ่านฉลุยเลยค่ะโอ้ยเนาะลงให้ไวกว่านี้ก็ดีค่ะ พวกนี้เป็นสูตรไม่คิดอะไรมากเลยค่ะแอดเลียนแบบหวยลาวเลยค่ะคิดเยอะมันปวดสมองทุกคนคิดเยอะแล้วเลขเตลิดค่ะ นี่พอไม่คิดเยอะโอ้สี่ห้างวดติดเลยนี่ สูตรแบบ ไม่คิดอะไรมากเลยค่ะ แอดเลียนแบบหวยลาวแหละไม่คิดเยอะค่ะ คิดเยอะเลขเตลิดค่ะทุกคน คิดเยอะไป มันใกล้เคียงกันหมดเลยเนาะมาหลักเก้าหมดเลยรูดเก้าก็จบแล้วตัวนี้ อ้าวงวดนี้เอาไปพิจารณากันดูมันจะออกตามถ้าออกตามหวยลาวก็สามเก้านะคะ หวยงวดวันที่สิบห้าของหวยลาวก็ไม่น่าจะไกลจากสามเก้าเพราะว่าแอดทำออกมาแล้วก็ยังอยู่จุดเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังสำหรับชุดเด็ดชุดนี้นะคะเข้าเป็นงวดที่ห้าแล้วก็งวดที่หก เจ็ด แปดต่อต่อไปเลยเข้าตลอดปีและตลอดไปขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังสวัสดีค่ะ